สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องของ Cactus My หนึ่ง จะมา regraft ตอสามเหลี่ยมให้เพื่อนๆดูนะคะ จะเป็นการ regraft ตอจากที่เราเคยใช้งานไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอยังไม่หมดอายุ เราจะนำมา regraft ใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ หน่อที่จะใช้ graft เป็นหน่อของโลบิเวียนะคะ วิธีการเลือกตอสำหรับที่จะนำมา regraft นะคะ ก็คือต้องดูก่อนว่าตอที่จะใช้นำมา regraft เนี่ยเป็นตอที่เราใช้งานมานานแล้วหรือยังนะคะ หัวของตอเนี่ยค่ะมีความ อ่อนแค่ไหนนะคะ ก็คือสังเกตแกนตอว่าถ้าเราลงมีดไปปุ๊บแล้วมันดังกึดกึดกึดตอแข็ง คือเราจะใช้ไม่ได้นะคะ เปอร์เซ็นต์ในการ graft ติดจะมีน้อย แต่ถ้าเราตัดลงไปแล้วเราตอนิ่ม เราสามารถจะใช้ได้ค่ะ เราก็ทำปาดหัวได้ปกตินะคะ แล้วเราก็เลือกหน่อที่จะนำมากราฟนะคะ ตัดตูด แล้วก็ดูระหว่างหน่อกับแกนตอนะคะ ให้ตรงกัน เราก็ประกบค่ะ อ่า เราดูสภาพตอด้วยนะคะ ถ้า ถ้าตอมีความสมบูรณ์นะคะ มีเขาเรียกว่าไม่เหี่ยว เราสามารถจะใช้ได้ แล้วเราก็ใช้ทิชชู่นะคะ แล้วก็แปะสกอตเทปนะคะ ทับไปเพื่อที่จะให้ตอกับหน่อเนี่ยเขายึดกันนะคะ ไม่ดีดออก หัวไม้ไม่ดีดออกนะคะ อันนี้ขออนุญาต เอ่อ ไม่จับภาพในการแปะทิชชู่กับสกอตเทปนะคะ เราก็แปะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกตอหนึ่งนะคะ อ่า เราก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมนะคะ ปาดหัวก่อนนะคะ แล้วก็ดูว่าตอมีความแข็งหรือเปล่า เหมือนอันเนี้ยจะแข็งกว่าอันที่แล้วนะคะ อ่า ตอจะแข็งกว่าตอแรก เราจะ ตัดลำบากนิดนึงนะคะ เราต้องใช้มีดคมๆนะคะ อ่า สังเกตว่าตัดเข้าไปตั้งแต่ครั้งแรกเขาจะ แข็ง แล้วเขาจะมีตุ่มสี น้ำตาลนะคะ ให้ตัดลึกลงไปอีกนิดนึงค่ะ อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ถ้าเราจะนำมารีกราฟเปอร์เซ็นต์ที่จะติดก็จะน้อยกว่าอันแรกนะคะ พยายามอย่าให้ช้ำนะคะ ปาดเหมือนกับที่กราฟปกติได้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปนำหน่อนะคะที่เราจะใช้กราฟ นะคะ มาปาดยอดนะคะ ปาดตูดออกนะคะ ถ้าหนามยาวเกินไปนะคะ ให้เพื่อนๆเอาหนามออกด้วยนะคะ อ่านะคะ เราก็มาประกบดูให้ท่อน้ำเลี้ยง แล้วก็แกนตอตรงกันนะคะ อันเนี้ยเหมือนเขาแบบตอเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนกับตอแรก เพราะนั้นเวลากราฟปุ๊บมันจะทำให้หน่อหลุดนิดนึงนะคะ เราก็เชื่อมกัน เราพยายามเชื่อมกันนะคะ แล้วอันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะกดทับด้วยทิชชู่แล้วก็แปะสกอตเทปทับอีกทีหนึ่งนะคะ เอาเราประกบไปค่ะ
ค่ะเราก็ติดทิชชู่มาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูส่วนของรากนะคะกตอที่เราเคยกราฟมาแล้ว รากเขาจะเดินดีเรียบร้อยแล้ว คือมีรากมีอะไรเรียบร้อยแล้ว ให้เราตัดนะคะ ตกแต่งรากก่อน ตัดรากฝอยออกไปนะคะ แล้วก็กะประมาณให้เหลือสักประมาณนิ้วหนึ่งหรือยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ เราตัดเพื่อที่จะให้รากใหม่ออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัดทั้งสองตอนะคะ ตัดรากนะคะ เขาเรียกว่าการตกแต่งราก พยายามตัดรากฝอยแล้วก็ ตัดให้รากเขามีความยาวที่สั้นลงนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้ว
หลังจากนี้เราค่อยนำไปลงปลูกนะคะ การดูแลไม้กราฟนะคะ หนึ่ง ก็คือประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ หรือว่านานกว่านี้เราค่อยดึงเทปออก สอง หลังแต่งรากประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ อาจจะลงปลูกโดยใช้ดินทั่วไปหรือว่าผสมกับดินแคคตัส แล้วก็ สาม รดน้ำหลังปลูกประมาณ สองถึงสาม วันต่อครั้งนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้กับช่อง CactusMy หนึ่ง ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ